สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็อยู่กันกับ map สร้างสรรค์ของเราที่กำลังจะส่งลงประกวดนะทุกคนนะ ด่านแรกทะเลทรายนะครับ ที่น้องจอนจีออกแบบไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ข้ามมาก็จะเป็นด่านป่านะ นี่ ด่านป่าผ่านมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็จะเป็นแม่น้ำข้ามแม่น้ำมาโอ้โหแม่น้ำตรงนี้ทำไมลึกขึ้น มันลึกจนรถติดได้เลยนะเนี่ย แล้วเราก็จะเป็นด่านต่อไปก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์ที่สวยมากอะ่ะ เหมือนเป็นทางรถไฟแบบสุดยอดซูเปอร์ไฮเวย์ พอพ้นจากอุโมงค์มาก็จะมีแหล่งน้ำนะแหล่งน้ำอันนี้ตกลงไปนี่คือจบเห่นะทุกคนนะ ตกลงไปนี่คือจบเห่ ภูเขาไหม้อีกแล้ว เฮ้ยจอนจีทำไมชอบใช้ไฟวะเฮ้ย เดี๋ยวคราวหลังนี่ต้อง ไม่ให้จอจีใช้อุปกรณ์ซะละ แล้วขึ้นมาก็จะเป็นทางขึ้นมาบนภูเขานะครับ แล้วก็ ลงไปข้างล่างเนาะเข้าไปสู่จุด เส้นชัยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ตรงนี้นิดนึง นะ เดี๋ยวบล็อกฮอลัสลองบล็อกฮอลัสวางดูดิ บล็อกฮอลัสดูดีไหม พี่ว่าบล็อกฮอลัสโอเคนะ ดูเรียบๆดี น้องดาวช่วยพี่ใส่บล็อกฮอลัสรอบๆถนนก็ได้นะ <laughs> มันมีแบบ half stack ไหมเนี่ย บล็อกฮอลัสแบบ half stack ฮอลัสล็อกมีเอาแบบ half stack วางดีกว่าน้องดาว แบบนี้ดีกว่า เอ๊ะถ้าพี่ทำจุดสตาร์ทไว้ตรงนี้มันจะบังอัฒจันทร์ไหมเนี่ย เราจะทำจุดสตาร์ทไว้ตรงประมาณบล็อกนี้นะครับ อาจจะต้องขยับอัฒจันทร์ออกไป เราจะทำจุดสตาร์ทคร่าวๆไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันทุกคน นึกภาพไม่ออกว่าจะทำยังไงดีนะ เดี๋ยว มันน่าจะมีคนที่แบบ ทำสวยอะเดี๋ยวให้เขามาทำ <laughs> เราได้อาศัยคนอื่นอย่างเดียวเลย ดึงมาให้สุดครับ จะได้รู้ระยะนะ เราจะขยับอัฒจันทร์ขึ้นไปทางอีกด้านหนึ่งครับทุกคน เอาชิดหลังเลยก็ได้อะชิดหลังเลย เสร็จแล้วก็ เลื่อนมาตรงนี้ ตรงนี้เลยก็ได้ครับ เวลาเปิด multiplayer แล้ว เลื่อนของนี่มันจะกระตุกนะ ผมบอกเลย มันไม่เหมือนตอนเราเล่นคนเดียวครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนไปประกบนะ ดูให้ดีนะ ข้ามมาดูหน่อยครับ ใช้ได้แล้วนะ ใช้ได้ละ ตัวละครตัวหนึ่งมันสูง2บล็อกใช่ไหมเราก็จะเอาขึ้นไปสักประมาณ3บล็อกครับ ให้มันสูงเหนือกว่าระดับตัวละครนะทุกคนนะ ปึ๊บ โอเค <coughs> ส่วนขอบถนนตรงนี้เราก็จะใส่เป็น barrier กั้นแบบนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็ไปได้นะ แล้วก็ต้องมีรั้วเหล็กครับสูงๆหน่อย2 3ลากไปสุดฝั่งอัฒจันทร์เลยก็ได้นะเอาเท่าที่มันจะมาได้เลยครับ มาได้ถึงตรงนี้นะ ปึ๊บ โอ้โห ชินเอาแต่ทำห้องลับอย่างเดียวเลยอะ ทำไอ้ส่วนสำคัญก่อนดิส่วนสำคัญไม่คืบหน้าเลยตอนเนี้ย <laughs> ตามใจเลยจ้า แล้วแต่คนทำเลย ใช่ขับรถตกแมปกู้คืนไม่ได้นี่คือตกรอบเลยนะ เพราะฉะนั้นจุดอันตรายนี่ถ้าใครคิดจะเสี่ยงนี่ต้องคิดให้ดี เฮ้ยชินทำอะไรกับด่านน้ำวะ นี่ทุกคนให้ดูครับ ทางลับของน้องชินนะเป็นไงสวยงามไหมเดินผ่านภูเขาตรงนี้ได้ครับมาโผล่ เอ้าแล้วทำไมนี่มันยกต่ำลง เฮ้ย ทางม้าลายโอ้โห มีทางม้าลายด้วยเว้ย <laughs> เฮ้ย พี่จะถมพื้นขึ้นมาชั้นหนึ่งอ่ะน้องชินจริงๆ ไอ้สะพานนี่ต้องยกขึ้นไปชั้นหนึ่งอ่ะ คือบล็อกในแมปมันจะโดนถมขึ้นมาชั้นหนึ่งหมดเลย นี่ไงตรงสะพานตรงเนี้ย นี่ครับทุกคนครับ นี่ก็คือจุดสตาร์ทของเรานะ พอหันกลับขึ้นมาดูครับนี่ เฮ้ยมันดูมีความเป็นสนามแข่งรถขึ้นมาเยอะเลยทุกคน เนี่ย โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ไอ้ไฟเขียวเอาไฟปล่อยอะ ก็เดี๋ยวทำใหญ่ๆตรงนี้เลยตรงป้ายนี่แหละป้ายปล่อยนี่แหละ <coughs> เดี๋ยวเราทำเป็นโมเดลมาดิฮะทำโมเดลไฟเขียวไฟแดงมาดีไหม แต่ขี้เกียจปั้นแล้วอะ <laughs> เรามาดูน้องดาวกำลังทำหมู่บ้านโอ้มีปลูกข้าวด้วย สุดยอด เป็นหมู่บ้าน อยู่ข้างบนเล็กๆนี่มีน้องจนจิช่วยกันทำ ยังไงเอ่ยภูเขาตัวถ้ามันไม่สวยก็จัดการทุบเลยนะ เอ๊ะทำไมจอจิเขาเข้าเกมเขาเข้าออกออกอ่ะ โอ้บ้านหลังนี้สวยนะเนี่ยบ้านหลังนี้สวย บ้านจอนจิโอ้โหใส่ชื่อไว้ด้วยบ้านจอนจิ ไอ้ตรงที่เรียบๆตรงนั้นเหรอ ตรงนี้ไม่ได้นะตรงนี้เป็นที่ที่พี่จะเป็นทางลัดนะ เอ้ยหรือทำฟาร์มผักดีไหมแบบขับรถเหยียบฟาร์มผักอะไรเงี้ย <laughs> ก็น่าสนนะน่าสนนะทำฟาร์มผักไว้แล้วขับรถเหยียบไปซะเลยอะไรอย่างงี้ นี่นะครับทุกคนครับน้องจอนจิเขาจะทำ กังหันลม เอาทำไมเป็น3อันน่ะ ฮะใครอยากลองทำ ชินลองก็ได้อ่ะชินลองดู เอาละครับทุกคนครับนี่คือผลงานของน้องชินโกะนะ โอ้โห โอ้โหแต่มันเร็วมากเลยอะ ถ้ามันช้าลงได้นะ แต่มันเร็วไปนิดนึง มันแบบเหมือนโดนพายุหมุนซัดกระหน่ำเลยอะ <laughs> ใช่ผลิตไฟได้ทั้งเมืองอะถ้าหมุนเร็วขนาดเนี้ย และนี่ก็คือหมู่บ้านบนภูเขาแสนสวยนะครับจากฝีมือของน้องจอนจิและน้องดาวนะทุกคนนะ มีกังหันลมด้วยนะ <laughs> แมปเราคืบหน้าไปเยอะมากผมบอกเลยว่าเดี๋ยว part หน้าเนี่ย ผมก็จะมาประกอบรถละ ที่เราทำมาจาก map นั้นนะครับจะประกอบลงไปแล้วก็จะทำโรงงานรถให้สำเร็จแล้ว ก็จะเริ่มวางจุด checkpoint แล้วก็จะเริ่มใส่โค้ดนะทุกคนนะ เกมมันก็จะเริ่มเล่นได้ละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ